นี่ชื่ออะไรวะเนี่ย ตัวเอกใช่ไหมตัวนี้ โอ้ยอ่ะ โอ้ยเชี่ย อ้าว Pibby เพิ่งมาเหรอผมเมื่อกี้กำลัง คุยกันนะแล้วก็โดน Pibby คุมร่างเลยชิบหายอ๋อ อ๋ออ๋อโอ้โหจอลายจอลายเอี้ยโดนยิงเออ ได้ก็ดีวะนึกว่าจะไม่ยิงซะแล้วอย่างไรก็มีเสียงเออนัดหนึ่งซ้ำไปดิ อืมนัดหนึ่งเอาอีกเอาอีก <laughs> มึงยิงแต่แรกก็จบ โอเคฮะจะสวัสดีฮะวันนี้กับผมก็มาชอบความเกมนะฮะวันนี้เราเกม Friday Funkin' เช่นเคย โอ้วันนี้เนี่ยเรามาอยู่ในหมวดหมู่ของมอนมอนหนึ่งฮะที่ซองนี้ทุยช่วงนี้หาเลยวันนี้ที่ตอนนี้เนี่ยมันเริ่มมีเป็นกระแสมาสักพักหนึ่งก็คือมอดของที่ตัวของ Pibby นั่นเองอ่าไอตัวของพวกซีรีส์ Pibby เนี่ยมันจะเริ่มมาจากการ์ตูนเรื่องหนึ่งด้วยกันที่ อืมผมไม่รู้ที่มาที่ไปแล้วแต่ว่ามันจะกลายเป็นว่าตัวละครตัวนั้นเนี่ยมันจะพาเราไปไปจักรวาลอื่นไปไอตัวตัวนี้นี่ตัวนี้นี่เห็นไหมเนี่ยเนี่ย มันจะพา Boyfriend เวอร์ชันนี้ฮะไปจักรวาลอื่นที่จักรวาลอื่นนี่แม่งคือติด Pibby เป็นแบบนี้หมดเลยเออซึ่งในวันนี้เนี่ยมีทั้งหมดสาม mod ด้วยกันเนาะซึ่งมันสั้นหมดเลยเว้ยประมาณแบบ mod ละหนึ่งเพลงมั้งผมเลยหยิบมาใส่สาม mod เลยมันจะได้เป็นสามเพลงครบแบบเป็นหนึ่งวีคพอดีอะไรประมาณนี้ฮะซึ่งก็มีตัวของอ่า Pibby Vs Peppa Pig อ่าตัวของ Piggy นี่หว่าอันนี้แต่เป็นเวอร์ชันของ Pibby แทนเนาะเห็นไหมเนี่ยตัวนี้ตัวเนี้ยอืมอันนี้มึงถือปืนแทน Boyfriend เหรอ แล้ว Boyfriend มันเป็นเวอร์ชันปกติด้วยนะแล้วก็อันที่สองครับเป็นตัวของ mod High Effort Last Summer นั่นเองซึ่งตัวของ mod นี้เนี่ยเป็นไอ้การ์ตูนนะใช่ไหมที่มันฉายตามอ่าไอ้นี่อย่าบูมแมลงใช่ไหม ผมจำไม่ได้แล้วว่ามันมีไหมหรือว่าช่องเจ็ด <laughs> ช่องเจ็ดวันเสาร์อาทิตย์อะไรประมาณนี้อ่าอันนี้เป็นอีกอันหนึ่งเนาะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือตัวของ My Little Pony นั่นเองอันนี้ผมพูดไปในตัวของคลิปก่อนแต่ว่าผมก็ไม่เล่นเนาะคราวนี้จะมาเล่นกันว่ามันจะเป็นยังไงฮะโอเคเพราะงั้นเราเลือกไปเรียงกันเลยเรียงจากอันนี้ไปนี้เลยปะเราไปดูแรกกันดีกว่าฮะ มา มอดของ Piggy เนาะไอตัวนี้นี่ดังใน Roblox มากนะในแบบ Piggy เนี่ยที่มันวิ่งหนี Piggy วิ่งหนีหมูใช่ไหมที่มันถือค้อนน่ะเออ คราวนี้เรามาดูกันว่าในเวอร์ชันของฮะ เอา mod by ฮอลโดโอ้ ไอเสียง <laughs> เสียงอย่างใช่ อะไรวะเนี่ยอ่ะฮะ อ้าว Particle Engine by Shadow Mario อ๋อนี่เขาเป็นเนี่ย intro เข้าฮะ แล้วเสียงเพลงนี่เป็นคนอย่างคุ้นเลยตึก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 เนี่ย ฮะ พิกกี้ พิกกี้ โอ้ shit what the fuck อุ้ย โน้ตมันรัวขนาดนี้เลยเหรอมันคืออะไรวะเมื่อกี้นี่โอ้โหมึงรัวแบบ ยิงมันเลย มึงอย่าคูดิ ถึงมันจะเป็นหมูตัวสีชมพูน่ารักแต่มึง <laughs> มึงดูสภาพมันก่อน พอมันเบี้ยนแล้วเนี่ย กี้ หืมลามไปทั่วเลยเปลี่ยนนี่ ผมรู้สึกว่าผมชอบดีไซน์ Boyfriend ในเวอร์ชันที่มันเป็นอันนั้นมากกว่าวะอันนี้มันเอาแบบไอ้ตัวต้นฉบับมา มันดูแบบไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่เว้ยโอ้ Pibby เนี่ยมันต้องเป็นเวอร์ชันนั้นดิเออถ้าพูดถึง Pibby อ่ะ เพลงใช้ได้มีใช้ได้ โอ้โห โน้ตมึง เฮ้ย นี่คือน้องชายของฉันไหน ไหนน้องชายของเธอ ไม่เห็นมีเลย โอ้ย โอ้โหโดนพิเศษโดนพิเศษมาโดนพิเศษมาโอ้ถ้ากดแล้วมันจะหน้ามือตามัว โอเคนึกว่ากดทีเราตายที่ผายเมื่อกี้นี่แบบใจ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 แป้วเลย อ๋อ อะไรวะคือมึง มึงรวมร่างกับน้องชายมึงเหรอทำไมมันโอ้โห อ๋อ มึงรวมร่างกับน้องชายมึงเหรอ What the fuck อ๋อ อ๋ออ๋อโอ้โหจอลายจอลายเอี้ยโดนยิงเออ ได้ก็ดีวะ นึกว่าจะไม่ยิงซะแล้วอย่างไรก็มีเสียงเออนัดหนึ่งซ้ำไปดิ อืมนัดหนึ่งเอาอีกเอาอีก <laughs> มึงยิงแต่แรกก็จบรอทำไมจนเพลงจบ ยิงไปสามนัดฮะพิกกี้กูนิ่งเลยโอเคจบไปแล้วอันแรกครับเป็น <laughs> เรื่องราวของ Piggy ไม่มีการร่วมกับน้องชายตัวเองด้วยอันนี้ผมไม่เคยดูได้การ์ตูนอันนี้เป็นการ์ตูนของฝั่งตะวันตกใช่ไหมอืมว่าต่อไปฮะมาเลยครับผม Last Summer ไอ้ที่มันเป็น intro ที่มันแบบแม่คะฟีเน่กับเจิบแอบอะไรวะแอบทำอะไรวะแอบวิจัยอีกแล้วเหรออะไรประมาณเนี้ยไอหัวสามเหลี่ยมกับไอหัวสี่เหลี่ยมใช่ไหมหรือเปล่าว่าผมจำไม่ได้เหมือนกันวะ ที่มันชอบทดลองอะไรทุกอย่างน่ะทดลองวิทยาศาสตร์หรือเปล่าไม่แน่ใจ นี่มันต้องเป็นเวอร์ชันนี้ดิวะถึงจะดูดีแต่ว่าไอตัวของอะไรไปไหนวะเนี่ย Pibby ไปไหนวะอ้าว Pibby กูหายวะ มันชื่อ Pibby ใช่ไหมไอตัวชมพูชมพูตัวนั้นน่ะ โอ้อันนี้ยากอันนี้ยาก เรียกกูรถตลอดเวลานี่โคตรยากเลย จะตายแล้ว อ๋อ อันนี้เสียง Boyfriend อย่างแปลกเลย แต่เออโอ้โห ยากจัดมันไก่เลยว่ะมันต้องเป็นบีท่าแบบพงกหัวด้วยว่าคุณมึงคุณต้องมึงจิกจิกพื้นอย่างนี้เหรอ โอ้โหไอ้โน้ตรัวนี่ขอร้องเลยไอ้โน้ตรัวนี่ขอร้องเลยอย่ามาเยอะนะ โอ้โหไอ้โน้ตผมตายโน้ตผมตายตรงเดิมอีกแล้วอ่ะไอ้โน้ตที่มารัวๆติดติดกันสองสามอันนี่คือกูขอร้องเลยเชี่ย
Guess you're having as much fun as I am. I'm ready when you are. That sure was great. Guess that's one mystery solved. Guess you're having as much fun as I am.
จบแล้วครับผม โอ้โห <laughs> หรือว่าต้องใช้สมาธิมากเลยนะเนี่ยสำหรับตัวของมอด Pibby เนี่ย โอเค อันนี้ไม่ยากจริง โอ้ มอดต่อไปครับผม มอดสุดท้ายแล้วคราวนี้ โอเคปะมาครับผม มอดสุดท้ายตัวของมอดอ่า My Little Pony อ่ะ Friendship Problem ปัญหาของเพื่อนรักว่ะ มามาดูกันซิว่าเอ่อมิตรภาพเนี่ยมันจะสามารถที่จะชู Pibby ได้หรือเปล่าฮะ เรื่องนี้นี่มันใช้มิตรภาพในการสู้นะ <laughs> มิตรภาพสู้ได้ทุกอย่าง โอเคทุกคนรักกันโลกก็จะสดใสฮะ บาย อ๋อโอ้ <laughs> อันนี้ก็ชื่อว่าอะไรน่าจะชื่อไม่ได้แล้ววะ ฮะ มันเกิดอะไรขึ้น ม้าตัวม่วง ทานอส ม้าทานอส ชื่อว่าอะไรวะตัวนี้ ผมจะได้แค่บางตัวมีไอ้นั่นเลนบูแดชใช่ไหมเออแต่ตัวอันอันนี้ชื่อจะชื่อจำยากจำง่ายจำยากมากเลย นี่ชื่ออะไรวะเนี่ย ตัวเอกใช่ไหมตัวนี้ โอ้ยอ่ะ โอ้ยเชี่ย อ้าว Pibby เพิ่งมาเหรอผมเมื่อกี้กำลัง คุยกันนะแล้วก็โดน Pibby คุมร่างเลยชิบหาย โอ้ลี โอ้อันนี้ก็ทำมาดูดีนะเนี่ยคุณดูดิทั้งเรื่องภาพเรื่องไอคอนอะไรเนี่ย หืมดู smooth ด้วย โอ้โห อันนี้ดู smooth จังแฮะ โอ้เดี๋ยวเขาดูฉากตายก่อน เอี้ย เอ้ยอ่ะ อย่างเท่ อย่างเท่ เฮ้ยอันนี้ทำมาดูดีว่ะ พี่ คราวนี้นายไม่มีปืนเหรอ โอ้ <laughs> โอลี โอ้ดูดิ ท่าทางมันดู smooth มากเลยอ่ะอันเนี้ย เออใจเย็นนะจริงๆอืมเธอแค่ฟอยน่ะแค่ได้โอ้โห แล้ว Pibby มาจากเอ้ยแล้วไอตัวข้ามมาจากไหนเว้ยทำไมอยู่ๆมัน ทับเต็มตัวเธอเลยวะ เอออะไรอะไรอ๋อ โอ้ โอ้โหคุณดูดิดูโคตร smooth อ่ะ อันนี้เขาจำชื่อไม่ได้ว่ะชื่อว่าอะไรวะเนี่ย อ๋อคือเธอจะมาร้องคู่กับเราแต่ว่าโน้ตก็คือเราก็ไม่ต้องสนใจอย่างนี้เหรอ หรือว่าหรือว่าต้องสุ่มวะเนี่ย มาพลังมิตรภาพจะได้ทุกอย่างฮะ คือกดไปก็ไม่เป็นไรได้เนี่ยไม่ต้องกดก็ได้เว้ย ก็ดีเหมือนกัน มาเป็นสีสันเฉยๆ
Find a friendship problem.
โอ้ยใช้พลังใช้พลังเฮ้ย ตายแล้ว แต่งี้โดนพิเศษมาปะเนี่ย โอ้ยโอ้ยมันยิงเราโอ้โอ้โอ้ เอาซ้ำ โอ้ผมไม่ได้ดูไอคอนมันหนีเพิ่งเห็น โอ้โห นี่เราเป็นไรไหมเราเราเราไม่เป็นไรเนี่ย เราหลบได้ ว่านี่ดูดีว่ะอันนี้ดูดีดูดีโคตรเลยดีที่สุดแล้วด้วยนะ ผมว่าดีที่สุดในตัวของมอด Pibby ที่ผมเคยเจอมาเลยแหละเออว่ะ
You three look like you're doing great too. Looks like three good friends who obviously don't need the help of another.
เอ้ยมันโอ้ทุกตัวเลยคราวนี้อือหือ มากันมากันได้ครบมากันได้ครบแต่ว่าตัวตัวสีชมพูตัวนี้ไม่โดนเหรอไม่ไม่โดนเขาเหรอคือตัวอื่นมันโดนหมดใช่ไหม หรือว่ามันแค่เปลี่ยนร่างเฉย โอ๊ย อืมยัดหน้าไปทีนึง อันนี้ก็ยิงกันอีกแล้วอ่ะอันแรกก็ยิงใช่ไหมอันนี้สองนี่คือ Pibby ไม่อยู่เลยไม่ได้ยินเฮ้ยอะไรอ่ะ เว็บอะไรสักอย่างหนึ่งเหรอ ฮะ อะไรวะเนี่ยรหัสมอสเหรอ <laughs> มึงนี่เป็นรหัสมอสให้กูเหรอเนี่ย อ่ะ จบไปแล้วผมเว้ยอันนี้ดูดีสุดเลยว่ะในตัวของ Pibby เนี่ย อืม friendship problem ฮะ เราไปเจอคือตอนแรกคือเหมือนกับว่าตัวสีม่วงๆเธอเธอยังไม่เป็นไรแต่ว่ากำลังคุยกันอยู่มั้ง แล้วก็โดนต่อหน้าต่อตาเลยนะตัวสีชมพูนี่ก็เพิ่งมาเจอฮะเออยังทำหน้าปกติได้อยู่นะ ก็ถือว่าจบไปแล้วสำหรับสาม mod Pibby ในวันนี้ฮะไอ้ปิดตัวหน้ามากันดีกว่าก็โอเคสำหรับวันนี้เกม Friday Night Funkin' กับ mod ของสาม Pibby ของเราในวันนี้ขอตัวลาไปก่อนด้วยกันฮะเรียกได้ว่าเป็นอีกซีรีส์หนึ่งมั้งที่เพิ่งมีมาแล้วก็แบบโอ้โหพอมาปุ๊บนี่คือมันก็ดังเลยเนาะเป็นซีรีส์ที่เข้าใจง่ายดีฮะคือแบบมันก็ใจง่ายง่ายแล้วก็เพลงนี่คือได้สนุกด้วยแต่ว่าอาจจะมีเรื่องความยากที่มันแบบเป็นเอกลักษณ์เลยของ mod แนวนี้เนาะก็สำหรับใครที่อยากเล่นดูก็ได้ในคลิปนี้สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน bye bye ครับผมเจอกันครับ